คนเราจะสรรเสริญคนอื่นทำความดีเนี่ย ไม่ง่ายนะ ไม่รู้จะกลัวเขาดีกว่าเราหรือว่ายังไงมันก็เลยไม่ค่อยสรรเสริญคน แต่เวลาติเนี่ยโอ้โหขยันตินะ เก่งเลยเก่งไม่ต้องบอกก็ทำแต่ให้สรรเสริญโอ้สรรเสริญยากมองความดีคนมองยากยาก ผู้เจ้าถึงบอกว่าความดีของคนอื่นเนี่ยไม่ถูกถามก็ให้พูด ถ้าถูกถามแล้วถึงความดีคนอื่นให้บอกโดยละเอียด อย่าหลีกเลี้ยวลดหย่อนกล่าวความดีของคนอื่นเนี่ยโดยพิสดารเลย เต็มที่ให้รู้เถิดว่าคนคนนี้เป็นสัตบุรุษคนดี นั่นคือแสดงว่าเขาเนี่ยรู้จักมองความดีของคนใช่ไหม และเมื่อถูกคนถามถึงความดีของใครคนใดคนหนึ่งเนี่ยเขาสามารถบรรยายได้โดยพิสดารเลย คนนี้ดีอย่างนี้ดีอย่างนี้ดีอย่างนี้อ่า